พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
ภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรี ภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรีที่สำคัญ คือ ภูมิปัญญาในการเลือกที่ตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่ กรุงธนบุรีซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่นั้น เดิมไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่า แต่เป็นชุมชนที่ชื่อว่าบางกอก ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่แล้ว กรุงธนบุรีมีป้อมปราการอยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ และมีลักษณะคล้ายกับที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยา ที่มีแม่น้ำลำคลองมากมาย ทำให้ข้าศึกยกทัพมาโจมตีได้ยาก อีกทั้งกรุงธนบุรีตั้งอยู่ใกล้ทะเลมากกว่ากรุงศรีอยุธยา ถ้าข้าศึกยกทัพมาโจมตี หากสู้ไม่ได้ ก็สามารถถอยไปตั้งทัพที่หัวเมืองชายทะเลตะวันออกได้ ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการเลือกที่ตั้งเมือง นอกจากแนวคิดที่แก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยแล้ว ยังคิดถึงปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วย คือ ที่ตั้งของกรุงธนบุรีอยู่ไม่ไกลจากทะเล ทำให้ติดต่อค้าขายกับนานาชาติได้สะดวก โดยภูมิปัญญาดังกล่าว กรุงธนบุรีจึงมีที่ตั้งซึ่งเป็นทำเลที่ดี ที่นอกจากสามารถป้องกันเมืองได้แล้ว ยังทำให้ฟื้นฟูบ้านเมืองได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย นอกจากนี้ธนบุรียังมีภูมิปัญญาในด้านต่างๆที่สำคัญ เช่น ภูมิปัญญาด้านศิลปกรรม ที่นำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาถ่ายทอดเป็นสมุดภาพ เรียกว่า สมุดภาพไตรภูมิพระร่วง ภูมิปัญญาด้านวรรณกรรม เช่น บทละครเรื่องนิราศเมืองกวางตุ้ง ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวในครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงแต่งตั้งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน